สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้าเช้าไม่รู้จะทำอะไรนะครับวันนี้ เรามาฝึกตรวจท้องควายกันดีกว่านะครับฝึกตรวจท้องควาย วันนี้ผมเองจะตรวจท้องยายนะครับเพราะว่า ยายเนี่ยเป็นควายแก่แล้วนะครับยายเป็นควายแก่แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ บังคับเท่าไหร่นะครับ คลอดลูกได้ปีนึงแล้วผมก็ยังไม่ได้ รอบแรกผสมเทียมไปแล้วปรากฏว่า หลุดนะครับหลุดคือขึ้นขึ้นที่สูงขึ้นสระน้ำที่สูงแล้วแท้งลูกพูดง่ายๆว่าแท้งลูกแล้วกันนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูแลรักษาสุขภาพเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยครับไม่ได้ ไม่ได้บังคับไม่ได้ทำอะไรเพราะรอบแรกเหนี่ยวนำไปนะครับผมกลัวว่า จะกระทบกระเทือนต่อสุขภาพ แม่แก่เนาะแม่เฒ่าก็เลยรักษาสุขภาพเรียบร้อยก็ปล่อยให้ อยู่กับพี่ขาวนะครับไม่แน่ใจว่าพี่ขาว ทับไปจะติดหรือเปล่านะครับเห็นนะครับเห็นว่าทับแล้วแต่ไม่แน่ใจแล้วก็ยังไม่ได้ตรวจท้องเลยนะครับ เพราะว่าควายแก่เนี่ยผมจะไม่ค่อยเร่งรัดนะครับผมจะปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ก็คือถ้าเร่งรัดไปกลัวว่า เขาจะโทรมมากนะครับเพราะนี่อายุยี่สิบกว่าแล้วนะยายสำหรับยาย อ่างทองนี้อายุยี่สิบกว่าแล้วมาวันนี้จะมาสอนมาสาธิตการตรวจท้องกันเลยพี่น้องครับ การตรวจท้องเราจะต้องมีถุงมือนะครับถุงมือนะ เล็บเราต้องตัด ให้สั้นนะครับเล็บต้องตัดให้สั้น แล้วเครื่องประดับต้องถอดหมดนะถ้าพี่น้องถนัดมือซ้าย ให้ใช้มือขวาแต่ถ้าพี่น้องถนัดมือขวาให้ใช้มือซ้ายสำหรับที่จะล้วงเข้าไปใน ในท้องเขานะครับเพราะว่ามือข้างที่ถนัดจะไปกระทบกระเทือนมากไปมันจะขาดความอ่อนโยนนะครับขาดความนุ่มนวล นะทีนี้เราใช้มือข้างไม่ถนัดมันจะมีความนุ่มนวลนะในการตรวจจากการเช็ค สิ่งที่ซันดาฟาร์มใช้ตลอดเลยคือน้ำมันพืชนะครับเป็นน้ำมันหล่อลื่นนะฮะน้ำมันหล่อลื่นก็ใช้ไม่มากครับ นิดหน่อยพอประมาณ นะฮะพอเต็มอุ้งมือ นะหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มาดูครับพี่น้องอย่าไปใส่ผิดรูนะ เข้ามากันตรงนี้เลย อย่าไปใส่ผิดรูนะครับเราต้อง เอาหรือมัดหาง ไม่เป็นไรจับเอา ทำคนเดียวครับทำคนเดียวก็ได้เนาะเนี่ยจับหางข้างหนึ่ง แล้วมือข้างที่ใส่น้ำมันเนี่ยที่ล้วงไปในก้นนะครับล้วงเข้าไปในก้นเอาน้ำมันนี่ครับหล่อลื่นทาก้นเขาก่อน นะแล้วก็เอาค่อยๆสอดเข้าไป ใช้สองนิ้วนะครับ ทำนิ้วให้เรียวที่สุดนะครับแล้วก็ค่อยๆดันเข้าไป เขาก็ถ้ามือเข้าไปแล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือแล้วครับ ควายเชื่องขนาดไหนก็ให้ความร่วมมือพี่น้องครับถ้าพี่น้องตรวจท้องวัวยืนอย่างนี้ไม่ได้นะครับ พี่น้องจะยืนอย่างนี้ไม่ได้นะ ตรวจท้องวัวต้องยืนอย่างนี้นะครับ ตรวจท้องวัวก็ต้องยืนอย่างนี้หรือควายก็ต้องยืนอย่างนี้ห้ามยืนอย่างนี้นะครับถ้ายืนอย่างนี้ วัวเตะศูนย์พันนะครับ วัวเตะศูนย์พันไม่ได้ครับต้องยืนตะแคงอย่างนี้ครับ เอาละครับพอมือทะลุเข้าไปแล้ว ดูครับว่ามีขี้ไหมตัวนี้ไม่มีขี้เลยนะครับแม่อ่างทองไม่มีขี้เลย ดูว่ามีขี้ถ้ามีขี้ต้องโกยขี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยมีขี้นิดหน่อยโกยออกก่อน เพราะว่าถ้ามีขี้ ขวางอยู่เราจะตรวจไม่เจอเลยครับจะตรวจไม่เห็นนะ นะครับ เอาละอ่าพอ พอเรากวาดขี้ออกหมดแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆล้วงเข้าไป เราก็จะไปเจอสิ่งกีดขวางแต่ลำไส้ใหญ่มันจะตรงไปนะครับเราสามารถดันมือเข้าไปได้เลย ทีนี้ทางซ้ายมือนะครับพี่น้อง ทางซ้ายมือจะเป็นกระเพาะอาหาร เราไม่ต้องไปไปตรวจนะครับด้านซ้ายเรามาตรวจด้านขวาอย่างเดียวนะครับ ด้านขวาก็จะมี ลักษณะเป็นโพรงโล่งๆนะครับ ถ้าท้อง นะถ้าท้องมันก็จะเห็น เราก็จะสัมผัสรู้นะครับว่าท้อง จะคล้ายๆเราก็จะจับหาคอมดลูกก่อนลำดับแรกนะครับ ควานหาคอมดลูกนะครับ โอ้ยทำไมลึกจังอะลูก ควานหานะครับถ้าท้องหนึ่งเดือนมันก็จะเท่าลูกโป่งใส่น้ำนะครับลูกโป่งใส่น้ำขนาด ใหญ่กว่า ใหญ่กว่ากำปั้นเรานะครับถ้าท้องสองเดือนก็จะเท่าประมาณลูกมะพร้าวอ่อน ลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ถ้าท้องสามเดือนก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยใหญ่ขึ้นเรื่อย ถ้าท้องสี่เดือนห้าเดือนก็จะใหญ่ตามลำดับ แต่ถ้าประมาณห้าเดือนนี้จะอยู่ข้างล่างแล้วล่ะครับจะหาไม่เจอละ นะ ก็จะหายากนิดนึงไม่ใช่หาไม่เจอหาเจอนะครับแต่หายาก อ่า ทีนี้ถ้าท้อง อ่าเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนก็จะถ้าเราล้วงเข้าไปเราก็จะไปเจอ ขาเจอหัว เจอปากอะไรก็ตามแต่นะครับ เดี๋ยวนะครับผมยังหาไม่เจอเลยมันอยู่ลึกมากครับ อืม เดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่ง มันตึงมากเลยครับจับคอมดลูกแล้วคอมดลูกถ่วงลงไปข้างล่างนู้นนะครับ ถ่วงลงไปลึกมาก ก็สรุปว่า เดี๋ยวนะผมขอล้วงแบบสุดเลยดีกว่า กี่นาทีละ
หกนาทีได้เจ็ดนาทีแล้ว
โอเค โอ้โห เอาละครับพี่น้องครับ สรุปนะครับนางท้องเจ็ดเดือนนะครับเจ็ดแปดเดือนแล้ว เจ็ดถึงแปดเดือน ดีใจด้วยดีใจด้วย ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนนะครับอยู่ลึกมาก โอเคครับสวัสดีครับหวังว่าพี่น้องคงทำกันได้นะครับ